สวัสดีครับ ขอต้อนรับแม่แม่พี่พี่ๆฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านส้มตำขึ้นชื่อนะฮะ ออกมาจากตัวเมืองก็ไม่ไกลมากนะ เออชื่อร้านเลยนะ เดี๋ยวไปดูป้ายก่อนนะ เนี่ย ขึ้นชื่อมาบรรยากาศรถเยอะ แต่ส่วนมากมีมีแต่ราชการมากิน ขึ้นชื่อของแถวนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชื่อร้านด้วยจำชื่อร้านไม่ได้ ส้มตำดอนคีนะฮะนะฮะร้านนะบรรยากาศ มาเอ่อขับรถมาจากตัวเมืองก็ ถามว่าไกลไหมมันก็ไม่ไกลหรอกครับ <laughs> มันก็ไม่ไกลเลยนะบรรยากาศนะฮะแล้วก็จะมีเป็นห้องแอร์ข้างในจะเป็นห้องแอร์ครับ ต้องจองนะ เพราะว่า แต่ข้างนอกก็มีนะนนริมไม่รู้ริมอะไรนะ เดี๋ยวผมพาไปดูโต๊ะไอห้องแอร์ต้องจองนะครับ ห้องแอร์ต้องจอง วันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เอ บี นะครับน้องบัวลำพูพี่วรนุชพี่นุชนะครับพามาเลี้ยงตอนแรกจะไม่มาแกบอกว่า ให้พี่ดูแลนะคะก็ขอบคุณมากครับเนี่ยฮะมันจะมีเนี่ยฮะ เป็นซุ้มฮะเป็นซุ้มเนี่ยโอเค ที่จอดรถก็กว้างขวางอยู่นะ แต่ลูกค้าเยอะครับ <laughs> ลูกค้าเยอะ เนี่ย
ไม่รู้ว่าไอ้ห้าสิบเราต้องกินเท่าไหร่ถึงได้ห้าสิบ
เนี่ยโอ้น่ากินมาก
ไม่มีเลยท้องยาย
หอมน้ำปลาร้า
ถ้าวันนั้นเรามาจะต้อง ห้าสิบ ถ้าไม่ไหวยี่สิบก็ต้องมาก็นี่ไง วันนี้จะไปที่เรา ก็สามคนอันนี้เรากินแบบ แบบไม่เยอะเท่าไหร่แต่คือกินแล้วไม่
ย่างปลาเผา
ทานแล้วจะแซ่บมันย่างแซ่บ
คนเนี่ยพี่เขาบอกว่าหน้าหนาวจะบรรยากาศดีมาก ใกล้ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นเหมือน ริมเขา อืมเนี่ยจริงๆตรงนี้ปลูกปลูกดอกไม้ได้นะอืมชื่อบาร์เนี่ยบรรยากาศร้านนู่นเขาตรงนู้นนะ
จัดรุ่นจัดอะไรก็ชอบพากันมาเลี้ยงที่นี่ ตอนกลางคืนมันได้บรรยากาศมากยิ่งหน้าหนาวนะ
บรรยากาศ แต่ตอนนี้กินอะไรไม่ได้นะอิ่ม เนี่ย เนี่ย บรรยากาศดีมาก
แบบ เนาะยิ่งไม่มีลูกอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันไปนะ
ทานข้าวเสร็จไปคาเฟ่นี่ก็มา อุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำพู มาแล้วต้องเอาให้คุ้มนะครับเนี่ย เนี่ย เขาก็ใจทำนะ เนี่ย บรรยากาศอยู่ท่ามกลาง หุบเขาป่าไม้ฮะ มาเดินเที่ยวดู อุทยานไดโนเสาร์ครับ สั่นสั่นได้ด้วย ฮะ ใช่ใช่ ก็เดินมาตามตัวเองดูไง ถ่ายบรรยากาศ
น่ากลัวอยู่ ว่าไป
น่ากลัวตรงไหน บรรยากาศดีมาก อยู่ภายใต้ต้นไม้หุบเขาครับ เองมัน นั่งขยับตัวเองขยับตัว ขยับตัวได้ด้วยนะครับ ครอบครัวเขาจะพาเด็กๆมาเที่ยวนะ เด็กๆชอบ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี มาหนองบัวต้องแวะนะฮะไดโนเสาร์ ข้างในนี้จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หิน หินอ่อนอะไรเนี่ยร้อยห้าสิบปีอะ ข้างในก็จะเป็นบริเวณ ภายในครับพิพิธภัณฑ์ นะฮะ ตัวนี้เหมือนไม่มีเสียงนะครับ มีเสียงต้องอยู่ข้างนอก เนี่ย ฮะ จบทริปที่ <laughs> ชื่อวัดอะไรนะ วัดอะไรนะอันนี้อันนี้เป็นอันนี้มูลนิธิ ทริปนี้สมบูรณ์แบบด้วยการเข้าวัดนะครับนะฮะ เมื่อกี้แวะไปตลาดอะไรนะตลาดอะไรสักอย่างเนี่ยไม่จำชื่อไม่ได้ครับ แต่ของถูกมากเนาะ ตลาดของถูกมากเป็นตลาดที่ ให้ชาวบ้านเขามาขายของ นี่ก็จะเป็นวัดฮะก่อนที่จะเข้าที่พักฮะ เนี่ย ข้างบนก็จะเห็นวิวอยู่นะข้างล่างนะ อาจจะมีต้นไม้บังนิดนึงนะฮะ แต่สวยงามสวยงาม อันนี้อยู่ข้างบนเลยนะครับ ข้างบนนี่ฮะ จบทริป คืนนี้ก็จะจบทริปแล้วฮะ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ เข้ามารับชมคลิปช่องนี้อร่อยแน่ฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ เจอกันที่ขอนแก่นนะครับ